สหาย เราเดินทางเหนื่อยกันทั้งวันข้าว่าหาโรงเตียงพักก่อนดีกว่าไหม ได้สิท่านพี่ ข้าว่าก็ดีเหมือนกัน นะ ข้าก็เหนื่อยเหมือนกัน ข้างหน้ามีโรงเตียงพอดี ลองแวะไปดูไหม เซียวเออร์ ที่นี่มีห้องว่างไหม
มีสิเถ้าแก่ โธ่ห้องข้าละนอกจากจะมีห้องแล้วก็ยังมีสาวสาวสวยๆอันนั้นน่ะในตู้พันเจ็ด นั่นน่ะ วี ไอ พี สองพันสอง ส่วนท่านโน้นหนูโน่นน่ะไฟลายสองพันห้า ท่านชอบแบบไหนเลือกได้เลย
โอ้เซียวเออร์ ข้า ไม่ค่อยมีตังค์เลยช่วงนี้เดินทางมาเหนื่อยๆ สหาย แล้วท่านว่ายังไง ฮะ ข้าอดอยากมาหลายวัน ข้าอยากโดนเหมือนกัน
เอ้ เนาะแนะนำเลยนะอีหนูคนนี้ โอ้โหตูดกลมนมธรรมชาติ เลียตูดโดดไข่ใส่กระปกแล้วค่อยโมกวยโอ้โหสุดยอด
ข้า ให้เจ้าตามสบายเลย ข้าขอนอนพักผ่อนดีกว่า โอเค สหาย